สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมนำข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของบทสวดบูชาพระประจำวันเกิดมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ การสวดบูชาพระประจำวันเกิดนี้ เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตเรา ทุกๆวันที่เราเริ่มดำเนินชีวิต ทุกๆเช้าที่เราเริ่มดำเนินชีวิต ถ้าเรามีการวางแผนการจัดการชีวิตดีๆนะครับ วันนั้นทั้งวันเราก็จะพบกับสิ่งดีๆ นี่เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมนำมาแนะนำว่าทุกๆวันนะครับ ท่านตื่นเช้าขึ้นมาทำอะไรต่ออะไรเสร็จแล้ว เตรียมจะไปทำงาน ท่านก็สวดมนต์บทนี้ทุกวัน จะเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชีวิต จะทำให้ชีวิตของเราดี การดำเนินการในวันนั้นๆ ก็จะมีความราบรื่นนะครับ พบกับสิ่งที่ดีๆ การสวดบูชานะครับ จะสวดกับพระพุทธรูปทั่วๆไป หรือจะสวดกับพระประจำวันเกิดของเราก็ได้ เพราะแต่ละท่านเนี่ยที่เกิดมาเนี่ยนะครับ มีพระประจำวันเกิดประจำตัวอยู่แล้วนะครับ มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำพร้อมคู่กับบทสวดประจำวันเกิดเลยนะครับ พระประจำวันเกิดวันอาทิตย์นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางถวายเนตรนะครับ นี่คือลักษณะของพระประจำวันอาทิตย์นะครับ เป็นปางถวายเนตร ต่อไปเป็นพระประจำวันจันทร์นะครับ พระประจำวันจันทร์เป็นพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรนะครับ นี่คือลักษณะของพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรเป็นพระประจำวันเกิดคนเกิดวันจันทร์นะครับ ต่อไปเป็นพระประจำวันเกิดคนเกิดวันอังคารนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาตินะครับ เป็นพระพุทธรูปปางไสยญาติเป็นลักษณะของการนอนนะครับ พระประจำวันอังคารนะครับ ต่อไปครับ พระประจำวันพุธกลางวัน พระประจำวันพุธกลางวันนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาท พระประจำวันพุธกลางวันนะครับ ต่อไปครับ พระประจำวันพุธกลางคืน พระประจำวันพุธกลางคืนนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางป่าเลไลคือพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันพุธกลางคืนนะครับ ต่อไปครับ พระประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสบดี เป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะครับ พระพุทธรูปปางสมาธิลักษณะนั่งสมาธินะครับ พระประจำวันเกิดคนเกิดวันพฤหัสบดี ต่อไปพระประจำวันเกิดคนเกิดวันศุกร์นะครับ เป็นพระพุทธรูปปางรำพึงนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางรำพึงนะครับ พระประจำวันเกิดของคนเกิดวันศุกร์นะครับ และต่อไปสุดท้ายพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์นะครับ พระประจำวันเกิดคนเกิดวันเสาร์เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ เป็นพระพุทธรูปปางนาคปรก ขอแนะนำว่าให้ท่านหาพระมาบูชา ก็หาพระที่เป็นพระประจำวันเกิดของตัวเองนะครับนำมาบูชาก็ใช้คาถาที่ผมจะแนะนำต่อไปนี้ เป็นการสวดบูชาทุกวันทุกเช้าก่อนออกไปทำงานนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของบทสวดนะครับมีอะไรบ้าง สำหรับท่านที่เกิดวันจันทร์นะครับท่านที่เกิดวันจันทร์ให้สวดสิบห้าจบกำลังวันของท่านคือสิบห้าจบ นะครับ สวดบูชาพระเสร็จแล้วก็สวดบูชาพระประจำวันเกิดนะครับ มีอะไรบ้างไปดูกันนะครับ วันจันทร์นะครับสวดสิบห้าจบ อิระชาคะตะระสา นะครับอีกครั้งนะครับ อิระชาคะตะระสาท่านต้องสวดสิบห้าจบตามกำลังวันเกิดของท่านนะครับนี่คือบทสวดบูชาพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ต่อไป เป็นการสวดบูชาพระประจำวันเกิดของคนเกิดวันอังคารนะครับคนเกิดวันอังคารต้องสวดแปดจบนะครับ กำลังวันของท่านคือแปด เพราะฉะนั้นท่านต้องสวดแปดจบนะครับสวดอย่างไรนะครับไปดูกันนะครับ ติหังจะโต โรทินัง อีกครั้งนะครับ ติหังจะโตโรทินัง สวดทั้งหมดแปดจบนะครับ ท่านที่เกิดวันพุธ กลางวันนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ กำลังวันของท่านคือสิบเจ็ดท่านต้องสวดสิบเจ็ดจบนะครับ สวดว่าอย่างไรนะครับตามนี้นะครับ ปิสัม ระโรปุสัตพุทธ ปิสัม ระโรปุสัตพุทธนะครับ นี่คือ บทสวดของคนเกิดวันพุธกลางวันนะครับ ต่อไปคนเกิด วันพุธกลางคืนนะครับวันพุธกลางคืนในนี้ทำไม่ได้เรียงไว้นะครับ ผมไม่ได้จับมาเรียงไว้ วันพุธกลางคืนนะครับท่านมีกำลังวันเกิดสิบสอง สิบสองนะครับท่านต้องสวดสิบสองจบนะครับวันพุธกลางคืนสวดอย่างไรครับตามนี้นะครับ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ คะพุทธปันทูธรรมวะคะ นะครับอันนี้คือ บทสวดของคนเกิดวันพุธกลางคืนสวดสิบสองจบนะครับต่อไปบทสวดของคนเกิดวันพฤหัสบดี ท่านมีกำลังวันสิบเก้าท่านต้องสวดสิบเก้าจบนะครับ พระสัมสัมวิสเทภะ พระสัมสัมวิสเทภะ นะครับนี่คือบทสวดของคนเกิดวันพฤหัสบดี สวดสิบเก้าจบตามกำลังวันของท่านนะครับ ต่อไปวันศุกร์ครับ วันศุกร์กำลังวันคือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบเอ็ด ท่านต้องสวดทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบนะครับ วาโทโนอะมะมะวา วาโทโนอะมะมะวา นี่คือ บทสวดของคนเกิดวันศุกร์นะครับ ต่อไปครับ บทสวดของคนเกิดวันเสาร์นะครับ บทสวดของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ท่านต้องสวดสิบจบครับ ท่านต้องสวดสิบจบนะครับ โสมานะกะ ลิถาโท โสมานะกะลิถาโท นี่คือบทสวดประจำวันเกิดของคนเกิดวันเสาร์ท่านต้องสวดสิบจบนะครับ และสุดท้ายบทสวดของคนเกิดวันอาทิตย์ท่านต้องสวดหกจบนะครับ วันอาทิตย์นะครับหกจบนะครับ อวิสสุนุสสานุตติ อวิสสุนุสสานุตติ นี่คือบทสวดของคนเกิดวันอาทิตย์ท่านต้องสวดทั้งหมดหกจบนะครับ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนั้นคือบทสวดบูชาพระประจำวันเกิด นะครับ เป็นการสวด เพื่อเสริมสิริมงคล ทำให้ชีวิตเรา ดีในทุกๆวัน ผมแนะนำให้สวดก่อนที่เราจะออกไปทำงาน ก่อนที่เราจะเริ่มดำเนินการดำเนินกิจการในวันนั้นๆของเรา สวดมนต์ไหว้พระเสร็จแล้วก็สวดบทนี้นะครับสวดตามกำลังวันเกิดของท่านนะครับโอเคครับขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ